เมื่อดาวเคราะห์มีการเต้นเป็นจังหวะ ดาวเคราะห์ไม่ได้หยุดนิ่ง แม้ว่าเราจะมองเห็นพวกมันเป็นเพียงจุดสว่างเล็กๆ บนท้องฟ้า แต่ภายในดาวเคราะห์นั้นเต็มไปด้วยประวัติการเต้นของดาวเคราะห์เกี่ยวข้องการเปลี่ยนแปลงภายในโครงสร้างของมัน อาจเกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก การปะทุของภูเขาไฟ หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็ก ดาวเคราะห์ที่มีลักษณะทางธรณีวิทยาที่ซับซ้อน เช่นโลกของเรา มีแนวโน้มที่จะแสดงปรากฏการณ์การเต้น ที่เด่นชัดกว่าดาวเคราะห์ที่เงียบสงบกว่ายกตัวอย่างเช่น การเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงที่ส่งผลกระทบต่อพื้นผิวโลก หรือการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำในมหาสมุทร สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณของการเต้นภายในดาวเคราะห์ทั้งสิ้น นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศ เช่นการเกิดพายุขนาดใหญ่ หรือการเปลี่ยนแปลงขององค์ประกอบทางเคมี ก็สามารถบ่งบอกถึงกิจกรรมภายในดาวเคราะห์ได้เช่นกัน จังหวะการเต้นของแต่ละดาวเคราะห์ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับขนาด องค์ประกอบและประวัติศาสตร์ของดาวเคราะห์ดวงนั้นๆ ดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่มีมวลมาก มักจะมีพลังงานภายในสะสมอยู่มาก ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงและบ่อยครั้งกว่าดาวเคราะห์ขนาดเล็ก นอกจากนี้องค์ประกอบของดาวเคราะห์ก็มีผลต่อจังหวะการเต้นเช่นกัน ดาวเคราะห์ที่มีส่วนประกอบของเหลว เช่นน้ำหรือแมกมา จะมีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างจากดาวเคราะห์ที่เป็นของแข็งทั้งหมด ประวัติศาสตร์ของดาวเคราะห์ก็มีความสำคัญเช่นกัน ดาวเคราะห์ที่เคยเผชิญกับการชนกับดาวเคราะห์น้อย หรือการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศอย่างรุนแรงอาจมีการเต้นที่ผิดปกติไปจากดาวเคราะห์อื่น ๆ การศึกษาจังหวะการเต้นของดาวเคราะห์ ช่วยให้เราเข้าใจถึงวิวัฒนาการและลักษณะเฉพาะของดาวเคราะห์แต่ละดวง การทำความเข้าใจการเต้นของดาวเคราะห์ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความรู้ทางดาราศาสตร์เท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญต่อการทำความเข้าใจโลกของเราเอง การศึกษาดาวเคราะห์ดวงอื่น ช่วยให้เราเข้าใจถึงกระบวนการที่เกิดขึ้นบนโลก และคาดการณ์ถึงอนาคตของโลกได้ดียิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่น การศึกษาดาวอังคารซึ่งเคยมีสภาพแวดล้อมที่คล้ายคลึงกับโลกในอดีต ช่วยให้เราเข้าใจถึงสาเหตุที่ทำให้ดาวอังกลายเป็นดาวเคราะห์ที่แห้งแล้งและไร้ชีวิต การศึกษาดาวศุกร์ซึ่งมีบรรยากาศที่ร้อนระอุและเต็มไปด้วยก๊าซพิษ ช่วยให้เราเข้าใจถึงผลกระทบภาวะเรือนกระจก และหาทางป้องกันไม่ให้โลกของเราเผชิญกับชะตากรรมเดียวกัน การศึกษา อาการเต้นของดาวเคราะห์ จึงเป็นกุญแจสำคัญในการไขความลับของจักรวาล และปกป้องโลกของเราให้คงอยู่ต่อไป